เดี๋ยว โอเค ก็ขอบคุณนะครับเงินทำบุญนะครับจากก๊อฟปี้เอแล้วก็โคโซโคโนนะครับมาร่วมทำบุญกับน้องบูมในวันนี้นะครับก็ ขอบคุณนะครับที่น้องสามานะครับก็เดี๋ยว น้องมีงานต่อเนาะน้องมีธุระต่อก็เดี๋ยวน้องพีคนะครับคงไม่ได้อยู่กับเราจนถึง จบงานนะครับก็
ไปไหน
เอานะเขามาให้กำลังใจกันแค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็กำลังใจเต็มเปี่ยมแล้ว
โอ้ย
อ่ะ
ลองให้กำลังใจในแบบของพีคมา
ครับผมวันนี้ก็ ทุกคนก็มาอยู่ลงกันที่แล้วนะครับก็อยากให้สนุกไปกับน้องบูมนะครับผมแล้วก็ ฝากกำลังใจของพีคเนี่ยไว้กับทุกคนนะครับส่งให้บูมด้วยนะครับผม สู้ๆ
ขอบคุณครับพี่พีครับ
ขอบคุณพี่ครับ อ่ะ
ไปแล้ว